ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่14ตุลาคม67ลาวพัฒนาออก998 919ครับเลขล่างก็ออก89เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนคนริมทางพี่น้อง ครับงวดวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่14ตุลาคม2567ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูด0กับ1มา1นะพี่น้องเนาะ ชุดวินนะพี่น้อง789 89มานำกันพี่น้อง ครับ แต่ว่าจับคูณตัวเด่นพี่น้องเนาะเน้น70 71 80 81 90 91ครับ เข่าดอกพี่น้องเนาะเข่าตัวกลับ ครับ91เลขออก19นะครับผู้เด็ก กลับตัวไว้ก็ดีโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนชุดเวียนนี่89มานำกันอีก นะครับแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง ครับเอามือนี้พอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเราไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง 8 กับ 9 พี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับ7 8 9 1 2 3นะครับ ครับจับคู่ชุดเน้นนะพี่น้องเนาะ81 82 83 91 92 93นะครับ ครับนี่คือชุดเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับ91ออกแล้วกะพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะ ชุดกันนะพี่น้องเด้อ
ไปเอามาก่อนมัน
71 72
เอาไว้บ้านเขาไง
73นะครับ
นั่งชมวิวอย่างสบายใจ จะเอาเงินไปนั่งโต๊ะ
กันพี่น้อง71 72 73เนาะพี่น้องเนาะตัวกัน ครับส่วนชุดเน้นก็ตามนี้ละพี่น้อง เอาคอยเข่าคอยแตกปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อจะลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอาพี่น้องมาในแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธที่16ตุลาคม2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ9ครับชุดวิ่งกับ7 8 9 1 2 3เนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้น81 82 83 91 92 93ครับกัน71 72 73เนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข่าคอยแตกปังๆอีกเด้องวดนี้ เอาที่สำคัญอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้ปังๆอีก นะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำเลยนะครับเด้อทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ FC ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ เอาไปพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม